สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ ทีมงานตุ๊ชาละวัน ไม่มีงานครับวันนี้ก็เลยมาผ่อนคลาย รีแลกซ์ครับ มาดูบรรยากาศเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวแถวโซน พิจิตรกำแพงเพชรนะฮะ วันนี้มาเกี่ยวข้าวของ น้องสาวนะครับ มาดูบรรยากาศแล้วกันแล้วกันครับ วันนี้มาชิวๆฮะ จะพาไปดูบรรยากาศแล้วก็การกับแกล้มของกินครับ วันนี้การก่อไฟนะฮะ ก่อไฟจะเผาปลาแบบบรรยากาศด้านนอกนะครับ บรรยากาศ ชิวๆมันนอกนะ ติดป่าอ้อยครับนะฮะ วันนี้เกี่ยวข้าวกันนะแล้วก็จะพาชมบรรยากาศการกินแล้วก็การเกี่ยวข้าวนะครับ ติดตามชมครับ วันนี้ก็จะ โชว์ฝีมือการตำถั่วฮะ กับบรรยากาศชิวๆนะฮะทุ่งนาครับวันนี้ทุ่งนาบรรยากาศก่อไฟกำลังจะ เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับ ฝีมือตำถั่วนะครับ นี่มะละกอครับ ตอนนี้ตำถั่วตำถั่วครับ ถั่วนี้นะครับ บางคนอาจจะเคยเคยกินครับ ถั่ว ถั่ว อ่าเขาเรียกถั่วถั่วแดงอะครับไว้ตำถั่วนี่ครับชิมฝีมือครับฝีมือนะกำลังจะเผาปลาครับในบรรยากาศก่อไฟ คณะเผาปลาครับ ถั่วแดงมาแล้วมาแล้วนี่ครับถั่วแดงครับ รอชิมได้นะครับ เมนูแรกเมนูแรกเมนูแรก วันนี้ไม่มีงานครับ ก็มา ผ่อนคลาย relax ครับ relax ทุ่งนาครับทุ่งนา ใครอยากมาก็มานะครับ โชว์ฝีมือตำถั่วกันตำถั่ว ไม่ใช่ร้องเพลงเป็นอย่างเดียวฮะทำกับข้าวก็เป็น นี่นะครับ กำลังจะ กำลังจะ ไข่ครับไข่ นี่นะครับไข่ ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง นี่ครับ นี่นะครับดูตาม ถั่วตัวแดงครับตัวแดง โซโล่เลยครับ ตามพริกก่อน เรียกอะไรกัน เสร็จแล้ว ตามพริกครับ ใส่ปูนานะครับปูนา นี่นะครับ ปูนาของแท้ครับเดี๋ยวให้ดูทุกท่านดูนะฮะปูนาของแท้ มาครับตำถั่วครับ ตำถั่ว ฝากกดติดตามด้วยครับ อ่ายูทูบเบอร์มือใหม่ครับมือใหม่ นะฮะ ของอ่า โซนจังหวัดพิจิตรครับฝากติดตามด้วยนะครับตามด้วย ยูทูบเบอร์ วงดนตรีตุ๊ชาวันนะครับมีอะไรให้ ท่านรับชม นะครับ เมนูแรกครับตำ ตำถั่วครับถั่วแดงครับถั่วแดง นะครับถั่วแดง น้ำปลาร้าครับ ใส่ไปเลย ตัดน้ำตาลหน่อยครับ ช่วงนี้ร้านไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยเปิดนะครับเพราะว่า ติดงานนะฮะหลายๆอย่าง นะครับ ก็จะเปิดช่วงเย็นนะครับช่วงเย็น นี่ครับปูนาครับปูนาไม้ใกล้ครับ ปูนา ปูนาของแท้นะครับปูนา นี่ครับปูนา ปูนาของแท้ครับนี่นะครับ ใส่ไปเลยปูนา นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ปูนาดองครับนี่ของแท้นะครับ คุณแม่ผมดองเองนะครับใส่ไปเลยนี่ไง มะนาวครับมะนาว มะนาวครับ ปั่นไปเลย ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย นี่ บีบเข้าไป นี่ ชิมครับ อร่อย อร่อย ใส่จานได้ครับ
แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบเข้าถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซบอีเล
ให้ชิมไม่เหมือน
มันจะถ่ายรูปอะสิ
แซ่บ
ปูได้ดองมันนะ
ป้าดองไว้ ดักอีเกี่ยวข้าวนั่นแหละไป
แซ่บครับ
ครับ
ดักอีโง่ที่ติดเกี่ยวข้าว
ตำถั่วก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อวานเมียซื้อมาโลนึง
อ่า
ไปใส่ แป้งไว้นอกบ้านโอ้โหตายเกือบหมดเลย
เอาเขาซื้อเขามาก็ดองเลย แล้วดองหรือยัง
ดอง ดองเมื่อคืนห้าหกตัว
ตายหมด
ต้มมากินแล้ว
เออ
ตายเกือบหมด
เขาซื้อมาก็ดองเลย ดองใหม่ๆมันจะได้มัน ปูตอนนี้กำลังมัน
มันเต็มเลย
อืม
ก็จับลพบุรีอ่ะ
เหรอ
อืม
ครับผมก็จบจากภารกิจการตำถั่วนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับ ของน้องสาวนะครับ ก็ขอจบภารกิจแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกับ ช่อง วงดนตรีตุ๊ชาละวันนะครับ สวัสดีครับ